นะคะ
ม
ต้องเสียเงินเพิ่ม ต้องเสียเงินพิเศษเองนะผู้ประกันตนก็จ่ายเงินไปตลอดเลยเป็นระยะเวลาปีหนึ่งวันดีคืนดีก็มาที่สำนักงานประกันสังคมมาปรึกษาว่ายาเนี่ยเป็นยานอกทำไมต้องจ่ายเงินเอง
ครับ
ก็ไปดูว่าถ้ามีข้อบ่งชี้คุณหมอบอกว่า
ค่ะ
ผู้ประกันตนท่านนี้ต้องใช้ยาขนาดนี้
อืม
นะคะ
อืม
ถ้าต้องจำเป็นมีข้อบ่งชี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเงิน ก็ต้องเราก็ไปคุยกับทางโรงพยาบาลว่า
ครับ
อืม ต้องจ่ายเงินคืน
อืมเขาเขาเขาคงไม่ยอมจ่ายแล้วค่ะแต่ว่านับตั้งแต่ที่เราไปคุยนะคะ
ค่ะ
ทางโรงพยาบาลก็ไม่ได้เก็บเงินเลย เนื่องจากว่าตามสัญญาคือว่าผู้ประกันตนต้องได้รับยาไม่ต่ำกว่ายาบัญชียาหลักแห่งชาติ ถ้าสูงกว่า
อืมครับ
อืม
แล้วมีข้อบ่งชี้เขาใช้ได้เลยแต่เรียกเก็บเงินไม่ได้
อย่างงี้ ผู้ที่กำลังจะได้ยินหรือว่าได้ฟังคุณหมอบอกว่าต้องใช้ยาที่มัน
ๆครับ
Advance กว่านี้เนี่ย
ครับ
ควรจะโทรปรึกษาตรงนั้นเลยได้ใช่
ค่ะ
คือบางทีอาจจะ
ไหมคะ?
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นโรคพิเศษโรคที่ไม่เคยเกิดขึ้น
เออ
ค่ะ
อาจจะต้องใช้ยาต่างประเทศ
ต้องใช้ยาต่างประเทศหรือยานอกหรือยาอะไร
อืม
ค่ะ
ก็ตามใช่ไหมคะเขาจะได้รับความคุ้มครองนะคะ ผู้ประกันตนของเรานะคะได้รับการคุ้มครองดีกว่าสิทธิข้าราชการอีกข้าราชการอย่างพี่เนี่ยคะต้องใช้ยาตามบัญชียาหลัก
อืม
แต่ผู้ประกันตนต้องไม่ต่ำกว่ายาบัญชียาหลัก
อืม อื
อืม
เห็นไหมคะ
ม
นะคะ
เขาเขาได้ดีกว่าเรา
ครับๆครับ
ดังนั้นผู้ประกันตนทุกท่านนะคะที่ได้จ่ายเงินสมทบไปแล้ว การรักษาพยาบาลต่างๆ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ทางสำนักงานประกันสังคมดูแลนะคะจะต้องได้ดีที่สุด
ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะบอกต้องไม่ต่ำกว่ายาบัญชียาหลักแห่งชาติ
อะมี
ครับ
ค่ะ
สายจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ คุณกานดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
เอ่ออยากขอเรียนถามดิฉันทำงานอิสระนะคะ อยู่บ้าน
อืม
แล้วก็อยากอยากทำประกันสังคมนะไม่ทราบว่าจะประกันมาตราไหน แล้วก็เอ่อมีวิธีการยังไงมั่งคืออยากใช้สิทธิประกันสังคมค่ะ
ค่ะ
ขอเรียนถามขอขอคำแนะนำนะคะ
ครับ
ได้ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ เพราะมันไม่เคยเป็นผู้ประกันตนมาก่อน เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ ตอนนี้มาตรา สี่สิบ รับสมัครอยู่นะคะ
ค่ะ มาตรา สี่สิบ นี่มีทางเลือกยังไงบ้างคะ?
ก็ตอนนี้มีทางเลือกก็ หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรณีที่เป็นเจ็บไข้ได้ป่วยไปใช่ไหมคะ แล้วก็ที่ถ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปเนี่ยก็จะมีกรณีชราภาพนะคะ ส่วนทางเลือกที่สามเนี่ยรออีกนิดนึงนะคะ
อืม
ในไม่ช้านะคะก็จะมีทางเลือกที่สามให้ แต่มาตรา สี่สิบ ไม่มีบัตรรับรองสิทธิ์นะคะ
ค่ะ
ครับ
กรณีเป็นผู้ป่วยในต้องนอนในโรงพยาบาลตั้งแต่ สอง วันขึ้นไป
อืม
ก็จะได้รับวันละ สองร้อย บาท ปีหนึ่งไม่เกิน ยี่สิบ วัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ส่วนกรณีที่ไม่มีบัตรรับรองสิทธิการรักษาพยาบาลต่างๆ ต้องใช้หลักประกันสุขภาพของตนนะคะ
ครับ ครับมาตรา
ค่ะ
สี่สิบ เนี่ย สิทธิประโยชน์จะได้อะไรบ้างครับ?
มาตรา สี่สิบ ของเรานะคะ ตอนนี้สิทธิประโยชน์ก็ได้เป็นกรณีเงินทดแทนการขาดรายได้ที่เป็นเป็นผู้ป่วยในตั้งแต่ สอง วันขึ้นไปใช่ไหม
อืม
ค่ะ
คะ
ครับ
กรณีทุพพลภาพนะคะกรณีเสียชีวิตนะคะแล้วก็กรณี
อืม อืมครับ
ชราภาพ
ชราภาพถ้าเป็นแบบที่สองนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ ถ้าแบบที่สองจะได้ชราภาพ
ครับ
นะคะแบบแรกไม่มีชราภาพ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เข้าใจง่ายๆ
ครับ
ค่ะ
นะสำหรับมาตรา สี่สิบนะคะอาชีพอิสระทำอะไรก็ได้ก็สามารถสมัครได้กับระบบของประกันสังคม
สี่สิบ ค่ะ
ก็ไปที่ประกันสังคมก็สามารถที่จะไ
ค่ะ
สมัครมาตราสี่สิบได้
ปสอบถามเขาได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ อ่ะมีสายต่อเลยนะคะ
อ่ะ
จากกรุงเทพมหานครค่ะ คุณวราพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สสวัสดีค่ะ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
พอดีเคยโทรมาหลายครั้งแล้วนะคะ พอดีที่ประกันสังคมพอดีโรงงานเขาปิดแล้วอะค่ะ ไม่ทราบว่าเราจะมีสิทธิ์อะไรบ้างอะคะ
ค่ะ อ๋อ คุณวราพรนี่เคยโทรมาตั้งแต่โรงงานเนี่ยไม่ยอมจ่ายเงินให้
อืม
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ไม่จ่ายเงินชดเชย ไม่ได้จ่ายอะไรให้เลย เงินเดือนก็จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้าง
ใช่ค่ะ
จนตอนนี้โรงงานปิดแล้วค่ะ
ปิดแล้วอืมโรงงานปิดปิดตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
น่าจะน่าจะวันจันทร์นะเพราะเข้าไปคือโรงงานปิดแล้วอะค่ะ
เงียบเลยใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
เขาขนของออกไปหมดแล้วหรือยังคะ
ยังค่ะ ยังค่ะ
คุณวราพรเคยเข้าไปร้องที่ประกันสังคมหรือยังครับ
ยังค่ะ ยังเลยค่ะ
ยังเลยนะครับฮะ
อืม
ค่ะ
โรโรงงานปิดนี่หมายความว่าเขาไม่ให้ใครเข้าไปทำงานเลยไม่มีการประกอบอะไรทั้งสิ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะถ้าอย่างไรนะคะไปที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดหรือว่าสำสำนักงานจัดหางานเขตที่ใกล้อ่าสำนักงานจัดหางานเขตนะคะที่ใกล้ที่สุดไปขึ้นทะเบียนว่างงานไว้ก่อนนะคะ
อืม อันนี้อยู่กรุงเทพ ค่ะ
ค่ะ
ให้ระบุว่าเป็นกรณีเลิกจ้างแล้วก็ทาง
อันนี้เลิกจ้างแบบทิ้งหนีเลยป่ะคะ
กรณีเลิกจ้างแบบที่ไม่มีงานให้ทำโดยใช่ไม่ไม่ใช่เป็นความผิดของทางผู้ประกันตนหรือลูกจ้างนี่เลิกจ้างแบบนี้เราจะจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ค่ะ ก็คือเบื้องต้นไปรับการเยียวยาก่อน
นะคะ ค่ะไปขึ้นทะเบียนก่อน
แล้วส่วนที่จะไปร้องเรียนเรื่องของการไม่จ่ายค่าจ้าง ไม่จ่ายเงินสมทบ
ค่ะ
ร้องที่เดียวกันได้ไหมคะ
ไปที่กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะคะค่ะ
อืม อัน
ถ้าอยู่อยู่แถวรามนี่ต้องไปที่ไหนอะคะ
รา รามคำแหงเหรอคะก็คงจะไปแถวบางกะปิแถวลาดพร้าวแถวแถวนั้นนะคะนะคะไปที่เขตนะคะสำนักงานเขตนะคะนะคะทางสำนักงานเขตนี้อาจจะมีจัดหางานจังหวัดจัดหางานเขตแล้วกับสวัสดิการเขตอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคะไปติดต่อดูได้เลยนะคะถ้าไม่ได้จริงๆก็ไปที่สำนักงาน
ละ ค่ะ ค่ะ ค่ะเราต้องมีเอกสารอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ นำบัตรประจำตัวประชาชนไป
เอกสาร ค่ะต้องถ่ายลงถ่ายรูปโรงงานไปให้ดูไหมคะ
นะคะ นำบัตรประชาชนไปนะคะถ้ามีบัตรพนักงานโรงงานนำไปด้วยไอ้ที่ห้อยคอที่ติดบัตรโรงงานนะคะหรือ
อืม
ครับ
หรือว่าถ้ามีหลักฐานการจ่ายเงินมีหลักฐานอะไรก็ตามนำไปด้วยถ้าจำเลขที่ตั้งของบริษัทไม่ได้จดไปสักนิดนึงนะคะว่าเลขที่นี้อยู่ที่นี้ที่นี้เจ้าของชื่ออะไรนะคะข้อมูลของบริษัทนำไปให้มากที่สุดถ้ามีเพื่อนร่วมงานก็นำไปเลยนะคะ
ค่ะ เนี่ยอ
ครับ
จะได้ให้ข้อ
ย่าง
อ๋อ
เท็จจริง
กรณีนี้โดนกันเยอะเลย
เพื่อนร่วมงานเขาลาออกไปแล้ว แล้วคราวนี้เขานัดจ่ายเมื่อวันจันทร์นะคะ
ค่ะ
อืม
นัดจ่ายเงินวันจันทร์แล้ว
อ๋อ
แล้ว
เขาก็
อ๋อ
ชิ่งหนีก่อนเลย
ติดต่อไม่ได้เลยอะค่ะ
อ๋อนัดจ่ายวันจันทร์แต่ว่า
โอ้โห
อ๋อ
เจ้าของกิจการก็ไม่มา
ค่ะ
ค่ะ
อืมอันนี้ก็รวมตัวไปที่
ค่ะแล้ว
สำนักงานสวัสดิการเขต
ครับ
เออแล้วพนักงานบางกลุ่มนี่ชิงลาออกก่อนด้วย
เลยนะคะ
เพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นคนที่ชิงลาออกก่อนนี่ก็จะได้เงินชดเชย ไม่เท่ากับคนที่โดนลอยแพใช่ไหมคะ
ที่ชิงลาออกเนี่ยไปลาออกกับนายจ้างหรือว่าไม่มาทำงานเลยนะคะต้องดูว่านายจ้างแจ้ง
อืม
การสิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนกับสำนักงานประกันสังคมเนี่ยในลักษณะไหนว่าลักษณะว่ากลุ่มนั้นลาออก
ค่ะ
หรือว่ากลุ่มนี้ยังไม่ได้แจ้งออกหรืออย่างไรนะคะ ไปที่สวัสดิการคุ้มครองแรงงานเขาจะดูแลให้ว่ากรณีของทางบริษัทนี้จะเข้าข่ายไหน แต่ที่แน่ๆก็คือว่าหลังจากที่นายจ้างปิดงานไม่ให้เข้าทำงานเลยนะคะ แนะนำให้ทางผู้ประกันตนทุกท่านไปขึ้นทะเบียนว่างงานที่จัดหางานเขตใกล้ๆก่อนนะคะ ไปรีบไปขึ้นภายใน
ค่ะ
สามสิบ วัน ไม่ว่าจะเป็นกรณีลาออกหรือเลิกจ้างโดยไม่มีความผิด ในอนาคตข้างหน้าก็จะได้รับสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานได้เต็มที่
ค่ะ
อืม
นะคะ
ค่ะ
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 คุณวรพร
<laughs>
โอเคไหมคะตอนนี้
เคลียร์ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลองไปติดต่อดูนะคะ
อา คุณวราภรณ์มาสอง
เพราะว่า
ครั้งแล้วนะ
อุ๊ยเลย
อืม
เลยใช่ไหมครับอืม
เลยแล้วนะคะประมาณสาม สามสี่ครั้งได้ที่โทรมาปรึกษาตลอดเลย
ครับ
จนปิดโรงงานวันนี้แล้วค่ะ
เออจนโรงงานปิดเลยนะ
<chuckles>
ค่ะ
คะ
ครับ
อ่ะ รอรอคำตอบเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไปแจ้งแล้ว ได้รับเงินชดเชยอะไรยังไงก็สามารถติดต่อโทรศัพท์กลับเข้ามาบอกได้ เพราะว่าคุณผู้ชมบางคนที่อาจจะดูอยู่ตลอดเนี่ย คงจะลุ้นตามไปเหมือนกันนะ
ครับ
อืม
ครับอะ
ค่ะ
เรามาพูดกันเรื่องกันต่อเรื่องสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนกรณีเจ็บป่วยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
พอเข้าโรงพยาบาลไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็รักษาไปสักพักหนึ่ง แต่ว่าพอคุณหมอบอกว่าต้องวินิจฉัยต้องทำการผ่าตัด
ค่ะ
ต้องใช้แพทย์เฉพาะทาง แต่ว่าโรงพยาบาลไม่มี
ค่ะ
อันนี้ทางโรงพยาบาลจะต้องทำยังไงครับ
ค่ะ ค่ะถ้าโรงพยาบาลรักษาไม่ได้นะคะ เนื่องจากไม่มีแพทย์หรือไม่มีอุปกรณ์เพียงพอ
ครับ
โรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์ต้องส่งตัวผู้ประกันตนไปสถานพยาบาลซึ่งเป็นซุปปราของเขา คือโรงพยาบาลที่มีศักยภาพสูงกว่าโรงพยาบาลของเขา
อืม
ตามสัญญากับทางเอ่อที่ทำกับทางสำนักงานประกันสังคม สถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์ของผู้ประกันตนทุกท่านเลยนะคะเขาจะมีซุปปราคือโรงพยาบาลที่มีมาตรฐานสูงกว่า
ครับ
ค่ะ
นะคะถ้ารักษาโรงพยาบาลตามบัตรรักษาไม่ได้ต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลตามที่สูงกว่าคือที่มีศักยภาพสูงนะคะแต่ก่อนที่จะไปเนี่ยจะต้องมีหนังสือส่งตัวจากผู้อำนวยการโรงพยาบาลหรือแพทย์ที่รักษานะคะว่าจำเป็นต้องรักษาพยาบาลแล้วก็มีการส่งตัวไปซุปปราของเขา
อืม
อืม
ผู้ประกันตนหรือผู้ป่วยของเรานะคะอย่าออกจากโรงพยาบาลแล้วไปซุปปราโรงพยาบาลซุปปราเลย
ด้วยตัวเอง
ค่ะ
ครับ
นะคะอย่าโดยเฉพาะว่าบางครั้งนะคะขณะที่ทำการรักษาอยู่แพทย์อาจจะคุยกันมีบางเคสนะคะคุณหมอกับพยาบาลคุยกันว่าเนี่ยผู้ป่วยของเรารักษาไม่หายหรอกโรงพยาบาลนี้แพทย์ไม่เก่งเครื่องมือไม่
อืม
อืม
พอแต่
พูดให้ได้ยินเลย
อืม
พูดให้ได้ยินนะคะ
โอ้
โรงพยาบาลนู้นเก่งกว่ามีแพทย์เก่งกว่าทางญาติหรือผู้ประกันตนก็จะเคลื่อนย้ายผู้ประกันตนที่เจ็บป่วยนะคะไปโรงพยาบาลที่ได้ยินเลย
ค่ะ
นะคะก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นเรื่องค่ารักษาพยาบาลนะคะการที่จะไปโรงพยาบาลซึ่งมีศักยภาพสูงกว่าขอให้มีหนังสือจากโรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์เป็นการส่งตัวไปก่อนนะคะอย่าไปโดยพลการหรือว่าไปโดยที่ได้ยินอะไรมาจากแพทย์จากพยาบาล
อืม ครับ ครับ
หรือว่าพูดหมอบอกว่ามีโรงพยาบาลซุปปราตรงนี้ให้ไปรักษาที่ซุปปราโดยที่ไม่มีหนังสือส่งตัวเป็นอันขาด
ครับ อื
อืม
นะคะ
ม ๆ
ต้องมีหนังสือส่งตัวทุกครั้งนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เกิดบางกรณีผู้ป่วยเองเนี่ย ก็หวั่นเหมือนกันเอ๊ะจะมีหมอเฉพาะทางจะเก่งพอหรือเปล่า
จะเก่งพอไหมไม่ค่อยมั่นใจ
อันนี้แล้วก็จะไปทะเลาะกับ คุณหมอในโรงพยาบาลนั้นๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เอาตรงนี้ตรงนี้ไปปรึกษากับประกันสังคมให้ประกันสังคมคุยแทนได้ไหม
ได้ค่ะนะคะการรักษาพยาบาลก็ต้องหนึ่งเน้นเลยนะคะเข้าโรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์ทุกครั้งเลยไม่ว่าจะเป็นโรคเจ็บไข้ได้ป่วยหนักหนาสาหัสยังไงผ่านโรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์ก่อนถ้าโรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์รักษาไม่ได้หรือไม่มีมาตรฐานศักยภาพในการรักษาต้องส่งไปที่โรงพยาบาลซุปปลาของเขา
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ส่งหรือมีปัญหาอย่างไรญาติผู้ประกันตนมาคุยกับทางเจ้าหน้าที่ประกันสังคมจะได้แนะนำให้
อืมพูดถึงโรงพยาบาลซุปตรา
ครับ
ซุปตรา หลายคนมองเอ๊ะเป็นเป็นซุปซุป
ไม่ไม่ใช่ซุปตานะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ซุปตา
ตาซุปปลาร้า
อ่า <chuckles>
อะไรอย่างงี้หรือเปล่าซุปตราของโรงพยาบาลนี่คืออะไรคะ
คือโรงพยาบาลที่มีศักยภาพเหนือกว่าโรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์เช่นนะคะเช่นว่าโรงพยาบาลกอไก่นะคะเป็นโรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์เป็นโรงพยาบาลเอกชน
อืม ค่ะ
นะแต่ว่าซุปปลาของเขาอาจจะเป็นโรงพยาบาลศิริราช
อ๋
โรงพยาบาล
อืม
อ
จุฬาลงกรณ์นะคะถ้าโรงพยาบาลกอไก่รักษาไม่ได้อย่างเช่นเป็นมะเร็ง
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่มีการทำคีโมฉายแสงนะคะเขาอาจจะส่งไปที่โรงพยาบาลจุฬาซึ่งเป็นซุปปลาคือโรงพยาบาลที่มีศักยภาพในการรักษาสูงกว่าโรงพยาบาลตามบัตรเขา
อืม ครับ
อืม
ค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลซุปปลาโรงพยาบาลก็จะเรียกเก็บจากโรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์ผู้ประกัน
อ๋อ
ครับ
ตนไม่ต้องจ่ายเลยแต่ต้องมีหนังสือส่งตัวนะคะอย่าไปโรงพยาบาลโดยความชอบใจของตัวเองความประสงค์จงใจไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ
ก็จริงๆนะต้องเตือนกันไว้นะคนที่ ใช้มาตราสามสิบเก้าหรือ
มา
มาตราสามสิบสาม
สามสามค่ะ
นะครับก็ถ้าไปใช้ขอสิทธิ์เพิ่มคุณก็ต้องจ่ายเงินเองอันนี้
อะไรก็ตามที่
ค่ะ
แน่นอน
เป็นสิทธิพิเศษของเขา
ถ้าเราขอเพิ่มเขาก็ขอเราจำง่ายๆเลยแบบนี้
ครับแล้ว ครับก็เราต้องเข้าโรงพยาบาลรับรองสิทธิ์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
ให้ผ่านโรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์ก่อนจะปลอดภัยที่สุดในเรื่องการจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาล
ครับ ครับยกเว้นกรณีฉุกเฉินนะฮะ
ค่ะถ้าฉุกเฉินอุบัติเหตุที่ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์ก็ต้องเน้นผู้ประกันตนนะคะ
ค่ะ
ต้องแจ้งโรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์โดยเร็วที่สุดนะคะแล้วเราจะจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลคืนเพียงเจ็ดสิบสองชั่วโมงแรกเท่านั้น
ครับ
ค่ะ โอ้โห วันนี้ครบถ้วนเลยนะคะ ทั้งเรื่องราวของการอธิบายตั้งแต่ช่วงแรกว่าโรคอะไรรักษาได้รักษาไม่ได้นะคะ แล้วก็การใช้บัตรของโรงพยาบาลที่ระบุเอาไว้ตามบัตรด้วย ยังไงคุณผู้ชมก็ไปใช้สิทธิ์กันให้ถูกต้องนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณจิราพรสิริมุสลิน นิติกรชำนาญการพิเศษกองนิติการสำนักงานประกันสังคม ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ แล้วก็หมดเวลาของสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานแล้วครับเราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ